สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 15 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะ เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ให้ผมตามแม่สระบุรีโค้งสุดท้ายหน่อยนะ ไลน์มาถามโทรมาถามเยอะมากครับผมเนาะ มาขอแจ้งข่าว FC ทางช่องครับผมเนาะ ตอนนี้นะครับทางช่องหลักครับ ช่องพหัส Channel ครับผมเนาะ ตอนนี้งดลงคลิปก่อนนะครับ จะมาลงทางช่องพหัสคนเดิมเด้อครับผมเนาะ ต่อไปนี้นะครับ ติดตามได้ครับ เพราะว่าช่องหลักผมมีปัญหาครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวโทรหาแม่สระบุรีครับ โทรหาแม่สระบุรีนะครับ
จ้า
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า
ครับผมแม่ครับ
เริ่มเลยไหมคะ
เอาเลยครับผมแม่ครับ
จ้า
ย้ำโค้งสุดท้ายแม่
จ้า
<laughs>
ชุดวิ่ง 6 กับ 7 บน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ แป๊บหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผมจด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน แล้วแม่สบายดีเปล่าครับผมแม่ครับ
จ้า สบายดีค่ะ
อ๋อ ครับผมแม่ครับ โอเคครับ บน 6 กับ 7 แม่เนาะ
6 กับ 7
6 กับ 7 ครับ
ที่แม่ให้ไปสามชุด
ครับ
60 61 65
ครับผมแม่ครับ
ฟันธงไปเลย 65
65 ครับผมแม่ครับ
ตัวรอง 60
รอง 60 ครับ
จ้า แล้วใครชอบหลักร้อยก็จัดไปลูก แม่ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หลักร้อยอะลูก แม่ชอบรูด <laughs> แม่สายรูดลูกหลักร้อยอะนะ
<laughs> อ๋อ รูดหลักร้อยใช่ไหมแม่
แต่แม่ก็ชอบอยู่สองหางนะ
60 ใช่ไหมแม่ อะไรนะ
765
765 ครับผมแม่ครับ
จ้า เอาอีกหางหนึ่งเนาะ
ครับ
860 อ่ะ
860
จ้ะ 765 นะ
ครับผม
แล้วก็ 860
ทำไม 60 มาบ่อยจังเลยแม่ ออกมาโดนเลยนะ ออกบ่อยมากเลยนะ 60 นะ ช่วงนี้นะ 60 06 เนี่ย
จ้า อย่าง 52 ยังออกเลยลูก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ที่เขาออก 352 จำได้ไหมลูก
ใช่ครับผมแม่ 352 ครับผม จำได้ครับ
จ้า แล้วเขาก็มาออก 852 อีก
ใช่ครับผม
จ้า แต่แม่ก็ให้ตัวนี้แหละ 65 นี่แหละ
ครับ
อันนั้นตัวรองลูก ตัวรอง
ครับ
จ้า ข้างล่างนะคะ
ครับผมแม่ครับ ข้างล่างเลยครับ
ข้างล่างวิ่ง5กับ3
ล่างครับผม3กับ5ครับผม
จ้ะ3กับ5 5กับ3ก็อันเดียวกันละลูก <laughs>
<laughs>
หลักหน่วยหลัก4ตัว
ครับผม
9012
9012ครับผมแม่ครับ
จ้าไม่ชอบ9นะลูก วันฟันธง
ครับผมแม่ครับชอบ9ครับ
ให้2หางเลย
ครับผมแม่ครับ
39กับ59
39 59
จ้า
39สวยแม่3993นี่สวยมากเลยผมชอบเลยวันเนี้ย
แล้วเอาเลขดังสระบุรีไหมลูก
เอาครับผมแม่ครับตัวไหนครับ
5885
โอ้5885ดังทั่วไทยครับผมตั้งแต่เลขออกมาใหม่เลย ดังมาก
จ้าเพราะว่าเราก็แพงด้วยลูกใบละ150เนี่ย
ครับผมแม่ครับ
ทั้ง58ทั้ง85เลยใบละ150นะลูก
อืมครับผมแม่ครับ
ก็ลองเสี่ยงกันดูนะ
5885
ไม่รู้เขาดังไม่รู้จะออกหรือเปล่า
เลข เลขดังสระบุรี
แต่เห็นเลขดังๆเลขอั้นก็ออกดีนะลูกนะ
ใช่ครับผมแม่ครับ
จ้า
สังเกตดูนะเลขจะไม่ออกสูงช่วงนี้นะจะออกต่ำกลางๆนะไม่ออกสูงเท่าไหร่
เหรอคะ
ใช่ใช่ไม่ออกไม่เลขจะไม่ออกสูงสูงหน่อยออกต่ำๆกลางๆผมสังเกตดู
เนี่ย จ้ะงั้นก็ 39 59นี่แหละก็ไม่ค่อยสูง
ครับผม อืม ใช่ครับผม 3959ก็ไม่สูง
<laughs> เพ ราะว่ามันได้3กับ5เลขวิ่งนะคะ
ครับผมแม่ครับ
จ้ะ
สามกับห้า
อย่าง 9นี่แม่ก็ไปเอา ชุด4ตัว
อ๋อครับผมแม่ครับ
จ้ะ แม่ก็เก่ง 3อะไรลูก3ตัววิ่งนะตัวเด่นนะ
ชุดสี่ตัว สามใช่ไหม เด็ด อ๋อเด่นที่สามใช่ไหมครับผม
จ้ะลอง5จ้ะ
สามรองห้าครับผมเนาะ
จ้ะ ถ้าใครชอบ32 30 31ก็จัดไปค่ะ
สาม
แม่ชอบ39ค่ะลูก
อ๋อครับผม39 39ก็สวย39
จ้ะ
ครับผมแม่ครับแล้วแม่อ่า ที่สระบุรีฝนตกบ่อยไหมครับช่วงนี้ครับผม
อ๋อเมื่อคืนนี้ก็ตกอยู่นะคะแต่ตกไม่มากค่ะลูก
บ้านผมโอ้โหไม่ตกนานแล้วนี่บ้านผมนะ
<laughs> ก็ตกช่วงหัวปีมันก็เลยท้ายปีก็เลยไม่ค่อยตกเดี๋ยวก็ตกใหม่อะลูก
<laughs> ครับผมใช่ครับผม
ฝนยังไม่หมดหรอกค่ะลูก
ใช่ครับผมแม่ครับ
ที่ ข้างบนหลักหน่วยบนนะลูกนะ015นะลูก
ครับผมแม่ครับหลักหน่วยบน015ครับ
จ้าเข้าดีนะคะลูกนะ
งวดที่แล้วก็2728ใช่ไหมแม่
จ้ะ เข้า 2ค่ะลูก
เจ็ด 782เข้าสอง อ๋อ
หลักหน่วยบนหลักหน่วยบน
ครับผม
015สูตรนี้เข้าดีค่ะ
ครับผม015
แม่ก็เลยชอบ65ค่ะลูก
อ๋อครับ
ตัวรองก็60
71ก็สวยนะ
71เหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่71
ก็จัดกันไปค่ะลูกมันได้วิ่ง6กับ7
อืมครับผมแม่ครับ6กับ7 ครับ
แต่ จะหลักสิบแม่ได้เลขคู่นะลูกนะ
หลักสิบบนใช่ไหมครับเลขคู่
จ้ะได้เลขคู่ค่ะ
อ๋อ เป็นเลขคู่
เลขคู่ก็มี0
ครับ
2
ครับผม
4
ครับ
6 8
02468ครับผมแม่ครับมี5ตัวครับ
จ้า
ถ้าเลขคู่ อืม
เป็นเลขคู่ค่ะหลักสิบ
ครับผมแม่ครับหลักสิบเป็นเลขคู่
จ้า จ้าขอให้ โชคดีกันนะคะ
ครับแม่ขอบคุณแม่มากครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับแม่สระบุรีครับผมเนาะเพราะว่าแม่เปิดร้านขายของก็จะคุยได้ประดนครับผมเนาะ ลูกค้ากับเขาร้านครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผม แม่สระบุรีย้ำเน้นโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ขึ้นหน้าจอนะครับก่อนขึ้นหน้าจอครับเนาะจะบอกเลขดังครับผมเนาะเลขดังสระบุรีครับผม8558เด้อครับผมเนาะ เลขดังสระบุรีครับ8558แม่สระบุรีให้มาครับบนครับเด่นที่6รอง7ครับเด่นที่6รอง7ครับหลักหน่วยบนครับ015ครับหลักหน่วยบนครับ015ครับ แล้วก็แม่จับคู่ให้โค้งสุดท้ายครับผมเนาะ บน2คู่ครับ60 65ครับ60 65ครับเน้นที่65นะครับแล้วก็ชุด3ตัวครับมี2หางครับ7 6 5 8 6 0ครับเน้นที่7 6 5แล้วก็65บนนะครับ ส่วนล่างครับล่างครับผมเนาะเด่นที่3รอง5ครับล่างเด่นที่3รอง5นะครับ เลขติดล่างเดินดีมากครับผมเนาะ เลขติดล่างนี่ตั้งแต่3ปีที่แล้วครับผมผิดบ่เกิน10งวดครับเนาะผิดไม่เกิน10งวดนะครับเลขติดล่างสูตรนี้นะครับผมเนาะงวดนี้เลขติดล่างของแม่สระบุรีครับมี9012ครับ9012ครับ แม่ฟันธงให้2คู่นะครับผมเนาะ39 59ครับ39 59นะครับเน้นที่39เพราะว่าแม่เด่นที่3ครับ เน้นที่39นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก FC ทางช่องแน่ครับผม ตอนนี้ครับผมช่องทางหลักครับผมเนาะมีปัญหาครับ ช่องพหัส Channel มีปัญหาครับผมเนาะ อยากให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ มากดติดตามได้ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ เพราะว่าช่องหลักมีปัญหากำลังแก้ไขอยู่ครับผม ตอนนี้ครับ ก็มาติดตามได้ครับผมเนาะ เพราะว่าผมทำสองช่องครับผมเนาะ พหัส Channel แล้วก็ช่องพหัสคนเดิมนะครับ ย้ำกับ FC อีกทีนึงครับผมเนาะ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ อย่างเช่นเพจทาง Facebook ไม่มีนะครับผมเนาะ อย่าไปหลงเชื่อครับผม อย่าไปหลงเชื่อทาง Facebook นะครับ ซึ่งก็มีเพจต่างๆครับผมเนาะ เอาหน้าผม เอาชื่อผมไปหากิน อย่าไปหลงเชื่อครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ ก็สุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับ อย่าลืมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็หนึ่งติดตามครับผมเนาะ คลิปนี้ สวัสดีครับ